พามาดูการแกะแบบเสาไมโครไพล์ i18 16 ต้นนะครับ เป็นลักษณะต้นคู่นะครับ นี่คือตัวแกนที่แกะออกมาแล้วนะครับ เรียงกองไว้อย่างนี้เลย นี่คือตัวเสานะครับที่แกะออกมาได้นะครับ ลักษณะเสาไมโครไพล์คือจะมีเพจเหล็กเนี่ยที่หัวเสาทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็มีตะขอไว้ยกนะครับ ตัวเสาจะมีความยาว1.50 เมตรครับ ไว้ใช้งานต่อเติมบ้านนะครับ ตัวนี้ลักษณะเป็นต้นคู่นะครับ เรียงแนวขวาง 8 ต้นทำได้ครั้งละ 16 ต้นนะครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับ คือ 1 ประหยัดกิ๊บล็อกนะครับ ใช้กิ๊บล็อกแค่ชุดเดียวเนี่ยก็ทำสามเสาได้ 2 ชุดเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดลวดด้วยครับ ทิ้งลวดน้อยนะครับ การแกะแบบนะครับก็คือใช้ชะแลงเนี่ยก็ได้ครับทิ้งช่างเนี่ยครับ ใช้ชะแลงงัดตัวแกนออกมานะครับไม่นุ่นนี่งัดอย่างนี้ นะครับ แกนก็หลุดก็ลูดออกมาได้เลย ไม่ยากครับไม่ยาก แล้วก็เดี๋ยวมีรถโฟล์คลิฟต์นะครับ มายกออกไป นี่นะครับโฟล์คลิฟต์ก็เตรียมเข้ามายกเสานะครับ ก็ใช้แบบขอนะครับตะขอยกเสาออกไป เกี่ยวที่หูของเสาที่ทำไว้นะครับ หูละ เสาละ2หูนะฮะ นี่นะครับ ก็เกี่ยวไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็ข้อระวังครับหลงเส้นนะครับ มันเยอะ โอเคครับ ก็ยกไปเรียบร้อยแล้ว เสาที่ได้นะครับ ก็จะมาสต็อกอย่างนี้นะครับนะครับ พี่เขาจะขับโฟล์คลิฟต์นะครับ มาวางสต็อกนะครับ ก็ใช้ไม้รองนะครับ นี่ฮะ เพราะถ้าไม่ไม้รองเนี่ยบางทีมันจะไปโดนหูยกพวกนี้นะครับ ก็ไม้รองไว้ตรงหูเลย นะครับ เดี๋ยวก็โฟล์คลิฟต์มาวางก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอจำหน่ายออกไป ทีนี้ตัวเสามาดูนะฮะ อันนี้ฟองอากาศค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะฮะ แต่จะดูเรื่องสลัมนะครับ เรื่อง การเขย่า YG นะครับ ให้ดีนิดนึง นะครับ ฟองจะได้เต็ม แต่ถ้าในงานเสาเข็มก็ มันปักลงดินอยู่แล้ว ก็แล้วแต่ความซีเรียสความสวยงามของลูกค้านะฮะ อันนี้เขา ทาสีที่ เพจด้วยนะฮะ โอเค